นี่น่าจะเป็นต้นยอครับ ต้นยอครับ นี่ต้นมะเฟืองครับ ต้นมะเฟืองครับนี่ต้นยอแน่นอนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เช้าวันพฤหัสบดีครับ ที่สวนน้อยกลางกรุงนะครับดูท้องฟ้ากรุงเทพครับ ยังมืดครึ้มอยู่นะครับเมื่อคืนก็ฝนตก ปล่อยๆมาทั้งคืนนะครับ เช้านี้ก็หยุดแล้วครับฝนซาแล้วครับ โอ้โหชุ่มฉ่ำสดใสเลยครับดูต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มชุ่มชื้นนะครับ ข้างบนมีเสียงนกเสียงกระรอกวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยครับ นี่ครับ ต้นไม้ใบหญ้านั้น ได้รับอานิสงส์ ดูสิครับ เขียวชอุ่มชุ่มชื้นดีมากเลยครับ เราพยายามมองหาดูว่า เมื่อคืนนั้นเต่าตัวใหญ่มาเดินเล่นบนสนามหญ้าตรงนั้นแหละเต่าตัวใหญ่มา เนี่ยพอฝนหยุดแล้วก็เดินลงบ่อไปแล้วครับอยู่ในบ่อนู่นครับ ลงบ่อไปแล้วครับ โอ้โหดูเม็ด ดูสิครับเม็ดลูกไทรครับเต็มพื้นเลยครับ นู่น เม็ดลูกไทรครับร่วงเต็มพื้นเลยครับ เนี่ยต้นไทรสองต้นนี่เม็ดร่วงเต็มพื้นเลยครับ นี่ อ่างจอกอ่างแหนครับ ส่องหาดูเผื่อ จะไปเจองูอีกครับ ชักระแวงครับ นกพิราบลงมาเต็มแล้ว กรุงเทพท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ ช่วงนี้ทางเหนือทางอีสานก็ เชียงใหม่เชียงรายก็ได้รับผลกระทบ ค่อนข้างหนักมากครับ อุทกภัยน้ำท่วมก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ คาดว่าไม่นานอีกไม่เกิน10 วันน้ำก็จะลดแล้วครับขอให้ทุกคน รอดปลอดภัยนะครับทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวทั้งสัตว์เลี้ยงทุกคนนะครับ ขอให้รอดปลอดภัยนะครับ ทรัพย์สินเสียหายก็ ค่อยสร้างเอาใหม่ครับขอให้มีชีวิตอยู่ก็พอแล้วครับ ดูน้ำฝนครับ ต้นตะโกครับ นี่ครับ พอมีแดดอยู่นิดหนึ่งครับเช้านี้ครับ โอ้โหนี่ดอกบัวงามครับ นี่ครับบัวบานนะเมื่อคืนยังตูมอยู่เลยครับ บานแล้วครับ บัวตูมบัวบานครับสวยงามครับ นี่ ครับเช้านี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอให้ทุกคนขับขี่รถด้วยความปลอดภัยนะครับ ฝนตกถนนลื่นขับขี่ด้วยความ มีสติและปลอดภัยทุกคนนะครับ ขับรถก็ระวังคนนะครับข้ามถนนก็ระวังรถทุกคนจะได้ปลอดภัยครับสวัสดีครับ นี่ต้นแก้วครับ